ป๊าด พ่อใหญ่รัตน์ลาวไปหาหน่อไม้ตั้งแต่เช้าพี่น้อง ดุขนาด ไปแบะออกมาได้อย่างใดนี่นะ ถอยออกมาทีละถุงบ่ โอ้ย พ่อใหญ่รัตน์นี่ลาวเก่งได้ ลาวไปหาหน่อไม้ ไผ ไปหาหน่อไม้นะบ่ โอ้ย มาการนั้นบ่ทันละ หลายคนหาแล้วสะใจเอ็ดได้มื้อนี้ เอ็ดมื้อนี้ มื้ออื่นก็ไปหาอีก เพราะว่าคนไปหาหลายแล้ว พ่อใหญ่แก้วก็จักลาวสิไปบ่ไปได้มื้อนี้ ท่าพ่อใหญ่แก้วอยู่ โอ้ย อันเป็นปองนะกะนึ่งเป็นโด่งคัก ไผดอกเพิ่นมีหม่องเผาหน่อไม้ หม่องกว้าง เอ้ย หน่อไม้ก็หลายคักหลายแน่ สักมื้อก่อนนะ เพิ่นไปหาก่อนสิลอยไปนำหลังเพิ่น ไปเบิ่งเพิ่นแบะเอามาอย่างใด พุ้นน่ะ พุ้นหน่อไม้เพิ่นน่ะก็ความหลาย เพิ่นอัดเป็นถุงนะ โอ้ย สิไปต้อนอันลูกเพิ่นบ่ ต้อนลูกอยู่กรุงเทพฯได้นี่ พุ้นน่ะ หน่อไม้ก็คักคัก มื้อนี้แก้เสื้อใส่แล้วเด้อ มื้อนี้นะ บ่ได้แม่นพ่อดามเด้อ แก้เสื้อใส่เลย พ่อใหญ่รัตน์นักหาหน่อไม้สูสีกับลุงแก้วเด้อ ลุงแก้วก็เก่งหาหน่อไม้ พ่อใหญ่รัตน์ก็เก่งอีกคือกัน โอ้ย เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพ่อใหญ่รัตน์ลาวสิเผาจั่งใด เตาลาวคือน้อยแท้หั้นนะ